สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูฟิล์มอีกเช่นเคยนะคะในเมื่อวานนี้คุณครูฟิล์มได้สอนเรื่องอะไรไปเอ่ยไหนใครจำได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนี้นะคะ คุณครูฟิล์มก็ได้สอนให้เด็กๆนะคะ รู้จักนมที่มาจากสัตว์ไปแล้วอ่ะแล้วใครจำได้บ้างคะว่าสัตว์ที่คุณครูฟิล์มได้พูดไปเมื่อวานนี้มีอะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็มีวัว ควาย แพะนั่นเอง แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟิล์มก็มีเรื่องใหม่มาสอนเด็กๆค่ะ นั่นก็คือนมที่มาจากพืชนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะ นอกจากสัตว์จะให้นมกับเราได้แล้ว พืชเนี่ยก็สามารถให้นมกับเราได้เหมือนกัน เรามาดูที่ชนิดที่1กันเลยดีกว่านะคะ ชนิดที่1เลยก็คือ นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้นั่นเอง นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เนี่ย เขานะคะจะอุดมไปด้วยไขมันดีและโปรตีนที่สูงนะคะ เมื่อเด็กๆดื่มนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ไปแล้วเนี่ย เด็กๆจะรู้สึกอิ่มได้เร็วนะคะ อย่างที่2กันเลยดีกว่านะคะเด็กๆ อย่างที่2นั่นก็คือ นมข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ นอกจากข้าวที่เป็นเม็ดๆเนี่ยจะสามารถให้เรากินได้แล้วเนี่ย เขายังที่จะสามารถนำข้าวนะคะ ไปแปรรูปเป็นนมให้เด็กๆดื่มได้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ แพ้นมวัวและไม่สามารถดื่มนมแพะได้ เด็กๆสามารถดื่มนมข้าวนะคะ เพื่อไปทดแทนนมวัวกับนมแพะได้นะคะ ซึ่งในนมข้าวเนี่ยเขาก็จะอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตที่สูง และมีโปรตีนนะคะ ที่น้อยกว่านมที่มาจากพืชนะคะ ชนิดอื่นๆอีกค่ะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆนะคะ ได้ดื่มนม ข้าวไปแล้วเนี่ย นมข้าวเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ย ย่อยและดูดซึมอาหารต่างๆ หรือนมเนี่ยได้ง่ายมากเลยนะคะ เรามาดูอย่างที่3กันเลยนะคะเด็กๆ อย่างที่3ก็คือ นมอัลมอนด์นั่นเอง เด็กๆเคยเห็นอัลมอนด์ไหมคะ อัลมอนด์เป็นแบบนี้เลยนะ นมแอลมอนด์เนี่ยเขาจะเกิดจากการที่เขานำเมล็ดแอลมอนด์นะคะ ไปป่นนะคะ แล้วก็ไปกรองให้ได้น้ำนมออกมานะคะ ซึ่งนมแอลมอนด์เนี่ยเวลาเด็กๆดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยเด็กๆจะได้กลิ่นที่หอมนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมเนี่ยมาจากแอลมอนด์นั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งนมแอลมอนด์เนี่ยเขายังจะช่วยให้ เรานะคะขับถ่ายได้คล่องขึ้นแล้วนอกจากนี้นะคะ ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเด็กๆอีกด้วยนะคะ เรามาดูอย่างสุดท้ายอย่างที่ 4 กันเลยนะคะเด็กๆ อย่างที่ 4 นั่นก็คือ นมข้าวโพดนั่นเอง นมข้าวโพดเนี่ยเขาจะมีสารอาหารนะคะที่ใกล้เคียงกับน้ำนมวัวเลยนะคะเด็กๆ แต่ว่านอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังจะมีวิตามิน A วิตามิน B อีกด้วยนะคะ ซึ่งเจ้านมข้าวโพดเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่อร่อย ดื่มง่าย แล้วก็สามารถช่วยย่อยได้ง่ายอีกนะคะ เพราะว่าเจ้านมข้าวโพดเนี่ยเขาเนี่ยมีเส้นใยของข้าวโพดนะคะ เพราะว่าเส้นใยของข้าวโพดเนี่ยจะช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ และ นอกจากนี้นะคะเจ้านมข้าวโพดเนี่ยยังจะช่วยบำรุงสายตาของเราได้ด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ นมที่มาจากพืชใช่ไหมคะ ไหนนมที่มาจากพืชมีอะไรบ้างไหนใครบอกคุณครูฟิล์มได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ ก็จะมี นมอะไรคะ นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ อย่างที่สอง นมข้าว อย่างที่สาม นมอัลมอนด์ อย่างที่สี่ นมข้าวโพด ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ นมจากพืชไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย